มันจักรจี
ทุกคนคะวันนี้แม่ปูมา ไหว้พระนะคะที่วัดป่าคลอง11นะคะทุกคน และโชคดีจังเลยวันนี้นอกจากได้ชมวัดที่สวยงาม นี่จะเป็น วัดป่านะคะก็เป็นคำชะโนด2นะคะทุกคน และแม่ปูโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือ นี่นะคะ เราเห็นชวนชมสวยเลยค่ะทุกคน ต้นใหญ่มาก โขดสวยค่ะ แล้วก็กิ่งสั้นสวย ตัวนี้น่าจะ ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะอารา โซโค เป็นโซโคทั้งหมดนะคะนี่อีก อ๋อตัวนี้เป็น ยักษ์ซาอุค่ะเป็นอาราบิคัมนะคะอาราบิคัมจะใบขนนะคะทุกคน อันนี้โซโคใบลื่นๆเรียบๆลื่นๆนะคะ ส่วนดอกเขาก็จะเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ดอกของ อาราบิคัม อันนี้ดอกของโซโคนะคะ มีตรงนู้นอีก ตัวนี้ก็สวยค่ะ ตัวนี้ก็ โซโคนะคะ คนปลาก็เยอะนะดูดิ ปลา โอ้ปลาดุก ตัวใหญ่มาก ไหน อันนี้จะออกแนวทรงแท่งนะคะ ทรง เหมือนต้นไม้เลย ถ้าหน้าร้อนคงจะดอกสะพรั่งเลยนะ
แฟนขายไม่สวยอะ ผ่านมาหลายรอบแล้วแฟนไม่เคยถ่ายให้สวยเลย ตัวเยอะบริจาคอาหารปลาหน่อยดิ
มันองค์พญานาค มีเยอะแยะ
ไม่ใช่หมายถึงในน้ำนะเขามี เขาเจอกันนะครับหรือ มาตั้งวัด
ไม่แน่ใจเรื่องประวัติเหมือนกันนะครับแต่หมายถึงว่า มีคนสามารถที่โนเทลมา
ครับ
คลิปนี้แม่ปูพาทุกคนมาไหว้พระทำบุญนะคะ แล้วก็ชม ดอกไม้ต้นไม้ที่วัดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมัยแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ